สวัสดีครับพบกับผมเหมือน FunKoon ครับตอนนี้อยู่ในเกม Flappy Bird นะฮะ แล้วนี่มันเกมอะไรวะเนี่ย มีทั้งธนูทั้งนักธนูนักกระบี่ ศีรษะหน้าอกไม่เกี่ยวแล้วไปไปไป นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่มาอยู่นี่ นะฮะ นี่ครับ Flappy Bird ครับ มาเล่นเลยดีกว่า ผมอยากรู้มันยากแค่ไหน มันยากประมาณไหนผมก็ไม่รู้ ผมเห็นไอ้แบงค์ไอ้เนี่ยไอ้แบงค์อ่ะ ก็ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์มาเล่นเล่นเลยดีกว่า โอ้ เปิดเกมมาได้0สกอร์สกอร์0นะฮะ ไปต่อครับ spacebar ครับ ปั๊บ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 มันไม่อยู่ มันไม่อยู่เห็นไหม มันอยู่แล้วว่ะ นะฮะ มันต้องดีกว่านี้ดิ ดีกว่านี้แน่นอน ดีกว่านี้มันต้องดีกว่านี้ นะฮะ มันต้องดีกว่านี้ครับ ดีกว่านี้ดิ โอ้ ไปไม่รอดครับ ทีนึงครับ นะฮะ ก็นะฮะไปอีกทีนึง มันไม่อยู่แน่นอน เห็นไหมมันไม่อยู่บอกแล้ว โอ้เกือบขึ้นได้แล้ว นะฮะอีกทีนึงฮะไปฮะ มันไม่อยู่แน่นอนครับมันไม่อยู่ครับ มันไม่อยู่แน่นอนครับ เว้ยลืมเมาส์โอ้ นะฮะมันไม่อยู่แน่นอนครับ เราต้องใช้สมาธิอย่างแน่วแน่ครับ โอ้ ไปอีกทีนึง โอ้ สู่ความมุ่งหวังอันไกลโพ้น โอ้ สู่ความมุ่งหวังไกลโพ้น สู่ความมุ่งหวังไกลโพ้น ไกลโพ้นแน่นอนโอ้ จะผ่านตามไม่ได้แล้วนะ มายุ่งอะไรกับกู ไกลโพ้นโอ้ย ต้องกดสตอยป่ะ ลืม จุดจุดจุดโอ้ มันยากจังวะ มันยากจริงด้วย ใครบอกไม่ยากพ่องตาย นะฮะ โอ้ยากจริง ยากจริงอะไรจริง ไปแล้วโอ้ ก็2นะฮะ2เหมือนเดิม เมื่อไหร่มันจะไป10วะ นะฮะ10แน่นอน10แน่นอนครับ โอ้ อยากเห็นพี่เอกเล่นเกมนะ อยากรู้ว่าจะพูดว่าไง โอ้ ไปต่อ ไปแล้ว โอ้ย ไปต่อ มันไม่อยู่มันไม่อยู่ โอ้ย มันไม่อยู่บอกว่ามันไม่อยู่ไง มันไม่อยู่ โอ้ มันไม่อยู่มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ มันไม่อยู่อ่ะมันไม่อยู่ ใครคำรามแถวนี้วะเนี่ย ก็นะครับผมคงขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ นะฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดลงในภาพนี้เลย กดหรือยัง กดเลยนะครับ กดเยอะนะครับ บ๊ายบาย